ใช่สิ
ใจเย็น
ใช่สิ
ไอ้ตาย
ลูกชายอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า
อ่า
ไม่ยอมกลับ ชลอยว่าคงจะหลงตู้เย็นพม่านะสิ
เอ้า
ตู้เย็นเมืองไทยมันคงจะเล็ก
อืม
ไม่เหมือนตู้เย็นเมืองพม่าหรอกฮะมันคงใหญ่คงใหญ่สินะ
เป็นไง เออ
แล้วไปมาไง
โอ้โห
ก็ใช่นะสิจ๊ะ ตู้เย็นเมืองไทยน่ะคอมมันเล็ก ไม่เหมือนตู้เย็นเมืองพม่าหรอกคอมน่ะมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่พอแช่ทีไรก็แข็งทีนั้นแหละโว้
แข็งเหรอ
ย
แข็งเหรอ
แม่งมาเป็นลูกดอกเลย
แหม พอแช่ทีไรก็แข็งปั๊บ
เออ
เมียกูนี่ยิ่งกว่าตู้เย็นอีกแก้วอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
ยังไม่ทันได้แช่เลยแค่เห็นแข็งเร็วกู
เลว
อะไร
ไหนว่าตู้
มากเลย
ช็อกโกแลตที่ซื้อมา
มึงจะนี่ตู้เย็นเว้ยของใหญ่ของโตที่พม่าเว้ยยี่ห้อโตชิบะ
โอ้
โตชีว่า
นี่
เออ
กูก็นึกว่าหีตาไปเฮ้ย
เฮ้ยนิตาชี
ไปไปตามเขาไปช่วยเขา
มาช่วยรับ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เออ
อะไรวะน่ะ
ซิงเกอร์
โอ้
โอ้โห
พรุ่งนี้แม่งหยุดอีกวันแน่เลย
ลาเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยว
นี่กูว่ากูเล็งไหม
มึงเล่นยังไงมึง
เอาซะบวมอีกข้างเลย
เฮ้ย
นี่พรุ่งนี้อย่าเพิ่งลานะ
มันผ่ามากี่ซี่วะ
สี่เดียว
จริงเหรอทำไมนี่กู
อย่าเพิ่งลานะ
เออ
บาสลาไปคนแล้ว
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงลา กูเล่นกับไอ้นี่กูปวดหัวใจ มานะเพื่อนขอร้องอย่าเพิ่งหยุด
เออ
อ่ะเอาไปถือเลย
เอาแล้วไปปาเลยมาวะนะ
ปลาตู้เย็นเลย
เออเสร็จเลย
เออเสร็จเลยแล้วมาตีกูสงสัยพรุ่งนี้บวมเต็มนี่
ถือไว้ถือไว้ ขอโทษนะ
ใจเย็นพี่กลับบ้านไป
ทำไม ฮะ
ชื่ออะไรนะ เอ่อ จะเรียกอะไรเนี่ย
ดูนี่มันจะด่ากูว่าอะไรฮะสรรหา ทำไม
ชื่ออะไรฮะแม่ปิ๊กปี
ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักฉันเองให้นามว่าตาระแม่เปลวฟ้า
ฮะ
อะไรนะ
เปลวฟ้า
อะไรนะ
เปลวฟ้า
อีกเที่ยว
อัปปะปะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ลิ้นเปี้ยไปแล้ว
ไม่ได้ยินเนี่ยเขาบอกเขาชื่อตาละแม่ขังหมา
เปลวฟ้า
โอ้โหมันเป็นอะไรกันวะ
เปลวฟ้า
แม่ ไม่เป็นฟ้า
กล้ากลับไปลูกเชื่อไอ้ไก่ก็พาไป
ทำไม ทำไม
คุยกันดีๆดีกว่า
จะคุยอะไร
ฉันไม่อยากใช้กำลังไม่อยากใช้ความรุนแรง
แล้วทำไม
ลอยหน้าเดี๋ยวมันเตะเอาทีนี้
แม่ฉันนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนเธอเธอลองคิดดูเมื่อก่อนนี้เนี่ย พ่อเคยใช้ชีวิตที่กรุงศรีอยุธยาอยู่กับครอบครัวนี่พ่อแม่ลูกอยู่กันอย่างมีความสุขเลยอบอุ่นเลย
นั่นไง ทำไม
และพอทำศึกพ่อฉันแพ้เลยต้องมีความจำเป็นเลยต้องมาอยู่ที่เมืองพม่า
ทำไม
และเธอก็พ่อฉันไม่ทำเป็นผัวแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเธอยังมีความเป็นคนอยู่บ้างเนี่ยปล่อยพ่อฉันจะไปหาแม่ฉันเถอะเธอก็ไปหาสามีใหม่ซะ
ไอ้กล้ามาเตะเลยไหมยอมมากูกูปล่อยแล้วกูรำคาญ
ปกป้องเมียพี่
เออ
โอ๊ยทำไมฮะ ทำไมมึงไม่รู้หรือไงว่าพ่อมึงน่ะเขาเป็นคนยังไงฮะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
พ่อมึงอะเขาก็มีเมียไปทั่วแล้วเว้ย
ฮะ
เป็นเวรกรรมของแม่มึงแล้วเว้ย
ใจเย็น
แต่ดีเหมือนกัน
อ่ะ
อีจอยที่อยู่มินบุรีแกรู้อย่างเรื่องเนี้ย
เออ ไปสรรหาชื่อ
อะไรนะ
นี่
ทีนี้
ค่อยๆหลุดมาทีละจังหวัดนะเนี่ย
นี่
ของตัวเองเหรอ
ของพ่อดิ
จะบอกอะไรให้รู้นะจ๊ะ
ทำไม
สาวเมืองพม่า
ให้ไหมล่ะดี
เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครหรอกโว้
เออ
ย
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อนี่พูดดีๆไม่ให้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ให้
กลับไป
แล้วมีเรื่องนะ
มีก็มีสิวะเอามาเซ่มาเซ่มาเซ่
มันเตะจริงๆนะไปลอยหน้าอย่างนี้ใจเย็นนะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอกัน
อืม
เดี๋ยวให้ออกจากบางมุนนาคไม่ได้เลย
เออเออทำไมทำอะไรทำอะไร
พากลับบ้านไปเชื่อพี่
เออทำ
หาพวกกัน
ใจเย็นนะ
อืมอืมอืม
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้มันหาพวกด้วย
โอ้โห
กล้า
ข้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล
มึงร้องทำไมเนี่ย
มาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า แม่บอกว่า
ไม่ต้องร้อง
มันซึ้งขนาดนั้นเลยได้ไง
เหยียบตีน
ไม่เห็นนะไอ้นี่มันบังอ่ะ
โธ่
เฮ้ยถึงว่าดึงกูไปคิดอย่าง
ลูกกูซุ่มซ่ามมายืนใกล้ๆกูอีก
นี่ ดีดีๆช่วยกันช่วยกัน
มายืนมายืนดีๆแล้ว
พ่อจ๋า เดี๋ยวเดี๋ยว กูระวังตัวกูสิ พ่อจ๋าแม่จ๋า ก้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาพ่อถึงเมืองพม่า
หาเสียงเลย
มาเจอพ่อแล้วพ่อก็หนีแม่มามีเมียใหม่
แล้ว
ไม่คิดเลยว่ากล้าเนี่ยต้องมาทะเลาะกับเมียใหม่พ่อเขา
มันกำลังจริงจังอยู่มึงจะบิดทำไมมึงก็รู้ว่ามันบิดแล้วมันร้อง
และกล้าเนี่ยเป็นคนด่าไม่ค่อยเก่ง ว่าจะ ลองร้อง
มันกำลังจริงจัง เนี่ย
มึงบิดดิ
เออ
กล้าน่ะ จะต้องมาทะเลาะกับ เออ
ร้องใหม่แล้ว
เป็นเหมือนกันเลยเนี่ย
ตัวเดียวกัน
เขาไม่สงสารกันนะเนี่ย
มอง
หาใช่กัน
เออ แม่กำลังเศร้า
และกล้าเนี่ยต้องร้องด่ากับ นางเปลวฟ้าเมียใหม่
แล้ว
พ่อเขา ด่าไม่ค่อยเก่งแต่ว่าจะลองร้องด่าสักนิดนึงยังไงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กล้าหน่อยนะ
โอ้โห
โอ้โห
โหแทบแทบหมดเลย
เฮ้ยพูดเยอะเลยว่ะ
อ่ะคนเยอะ
ชนะแน่
อะไรไหม
ไม่ครบผมมันต้องมีบ้างแหละ
เออ
จัดเลยไหมสักปุ่น
เอาไหมล่ะแหมทำไมเออ
นี่ถ้าทีหลังกินแล้วดีดแบบนี้ไม่ขายให้แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยกินอะไร
ฮะ
ยาชูกำลัง
ยาชูกำลัง
ทำไม
<laughs>
นึกว่ามีพวกอยู่คนเดียวหรือไงจ๊ะ
เอามีก็หาเลยเอาเซ่เอาเซ่
เออน่าดูดู
ไม่ต้องหาหรอกพวกแกทั้งงานมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ
ก็เห็นอยู่
ใครอ่ะ
ใคร
แม่คนนี้ไงใส่ชุดเหมือนกันเลย
เออ
แหมแม่เขาชอบแต่งตัวแบบนี้มึงก็
นี่ แวบ
ไหน
แวบยิ่งกว่าน้ำเพชรอีกเนี่ย
เยี่ยมเลย
คุณแม่เป็นพวกหนูหรือเปล่าคะ
นี่อ้าว แม่สาย
ยักหน้ากับ
เอาไงคะคุณแม่จะยักหน้าหรือจะส่ายหน้าคะ
สองอย่าง
คุณแม่เป็นพวกหนูนะคะคุณแม่คะ
ลิเกที่ไหนจะตบคนดู ไม่เจอ
เปล่า
ไหนเมื่อกี้ใครปรบมือใครพูดสอนรามไหนคะพวกสอนรามเออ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 
เจ๊เขาไปแดกอะไรมา
กูว่าปีนี้บ้าแน่ว่ะ
กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีคุณแม่
จะมีไหม
กราบสวัสดีคุณพ่อดีกว่า กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เป็นไง
น่ารำคาญ จะพูดแล้วก็พูด
ก็ต้องพูดให้มันอ่อนน้อมถ่อมตนเดี๋ยวแม่เขาไม่สงสาร
เออมันต้องอ่อนไหว
เอาให้รู้เรื่อง
แม่ เปลวฟ้ามี อะไรนะคะคุณแม่ คุณแม่พูดว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะต่ออะไรนะคะคุณแม่
อ๋อ แม่เขาบอกอยู่ภาคใต้กินสตอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเอามาฝากนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่เขาชม
มันแปลว่าน่ารักไง
คุณแม่เป็นพวกเปลวฟ้าใช่ไหมคะ
นี่
อืม
โอ้เป็นกูอ่ะ
ทำไม
กูเลิกเล่นแล้วกูกลับบ้านแล้ว
ทำไม
ทำไม
ก็ลองในคนดูด่า
เฮ้ยสตอสตอ
เออ
มันแปลว่าอะไรนะ
น่ารัก
เออเห็นไหม
โทษครับตะแหลแปลว่าน่ารัก
เออมันเป็นภาษามันน่ารัก
ไม่กล้าชมใครเลยทีเนี้ย
คุณแม่คะ ถ้าหากว่าคุณแม่สงสารเปลวฟ้า ไม่อยากให้เขาแย่งผัวเปลวฟ้าไป
สงสาร
ขอเสียงปรบมือให้เปลวฟ้า ดังๆหน่อยค่ะ
ประพักไว้พออุ้ย
พอค่ะคุณแม่ค่ะพอค่ะพอค่ะพอค่ะแก้วหูจะแต
ที่ดังลั่นเลย
แม่
ก
ดังลั่นเลยเป็นไง
ปอแปะปอแปะ
มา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 ทางนี้เอ๊ะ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 เข้ามาสิ เอ๊ะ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 เข้ามา
โอ้ยนางพาน จะเลิกตีอะไร
ใครเลือกเปลวฟ้า รับรองว่าแถวย่านบ้านนี้บางมูลนาค
จะไปฟังไง
ฮะ
น้ำจะใส
ครับ
ไฟสว่าง
ยอด
รถไฟที่กูไม่ให้วิ่งแล้ว
อ้าว
ทำไมล่ะ
แล้วจะเดินทางกันยังไงล่ะ
เดี๋ยวกูทำรถไฟเหาะหมุนติ้ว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 
ติวติว
หนทางก็ดี กะรีถูกจ้า
เอ้า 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 เอ้ย
โอ้โห
เอ้า
อยู่กับเจ๊
มาอยู่กับเขาทำไมอ่ะ
อันนี้ถูกกับพี่
เอ้า พี่กลวย
อยู่ไม่ได้และที่บ้านไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
จะเที่ยวอีแก้วทีไรให้หยอดทีละพันห้า
โอ้โหแพงจังเลย
อ้าวเงินก็ไหลเวียนอยู่กับครอบครัว
อ๋อดีมากเกิด
วันนั้นมีเกินมาสองพันไม่รู้ของใคร
สงสัยจะเป็นของกูแล้วมั้ง กูเกินไปหน่อย
เขาฝากไว้ให้หลาน
เออ
เออ
ไอ้กลวย
ไม่เป็นไรพี่น้องกันเที่ยวกันได้
ของแบบนี้มันต้องแบ่งแบ่งกันใช้
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
อะไรอ่ะ
สโลแกนเขาดี
ก็ยังเป็นพวกกันอยู่เลยไอ้ไก่ไอ้กบ
ไม่เอาไม่เอาอยู่นี่ดีกว่า
จะไปเลือกทำไมเล่ามีอะไรดีเล่า
อ้าวโถมีอะไรดีก็ถาม
ได้เป็นเอด
ฮะ
เออ
ได้เป็นเอด
ใช่เอาเป็นเอกไง
นี่
พี่จะตายนี่ถ้าไม่มั่วจริงๆเป็นไม่ได้นะ
แค่ผ่าฟันคุดแก้มยังบวมขนาดนี้มันจะเป็นเอด รู้ไหมเนี่ยว่าเอดมันอะไร
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยิ่งกว่ามะเร็งอีก
เอดยิ่งกว่ามะเร็งอีก
ใช่
มึงจำไว้นะเอดยิ่งกว่ามะเร็งอีก มึงจำไว้นะ
มึงชี้มันทำไมอ่ะยาได้แล้วเหรอ
มึงรีบรักษาเลยนะ
กูหายแล้ว
หายเป็นเอดแห้งแล้วนะ
พ่อ
ยังไงก็ไม่ยอมไม่ได้
ไอ้ไก่กบไอ้พวงมึงกลับพักกับไป
ไม่ครับ
ลูกขอโทษเถอะน้องขอทางพ่อ
ใจเย็นนะ
สักคำพ่อทิ้งแม่ให้แกช้ำพ่อใจดำไม่มี
ไม่ให้กลับ
พ่อทิ้งเมียเก่า มาเอาใหม่นี่หรือน้ำใจคนกล้าพ่อทิ้งเมียไทยมาได้พม่า
เออ
ตายแล้ว
ทำไม พ่อมามัวเมีย
เฮ้ยนะ
ไปเลย
พม่าเป็นพวกศัตรู
พ่อขอเถอะลูก
พ่อก็รู้
กลับไป
ไม่กลับ
พ่อก็เห็น นางเปลวฟ้าดูท่าจะเหม็นข้างใน
ตายแล้ว
อาจเป็นของเสีย
มันว่าเปลว
พี่จัดการให้
พ่อทำตัวเจ้าชู้
กล้า
พอเที่ยวไปอยู่
มึงจะว่าพ่อ
หลายชาติหากมีลูกพลันเกินใคร ก็เหมือนไข่ราชไข่เรีย
กลับไปเลย
มากไปเลยลูก
พอเที่ยวเอาเชื้อไปเที่ยวแพร่กี่ร้อยนี่แม่
กลับบ้านเลย
พันเมีย
โอ้โห
มั่วมั่วพ่อมั่ว
พาพ่อกลับไปให้ได้นะไก่
ไปเลย
โทลูกอย่าด่าพ่อเลยโอ้ลูกเอ๋ย ลูกพ่อ
กลับบ้านจ้ะพ่อ
เรื่องลง
ไม่กลับ
ปัญหาปะตัวหอนี้มันเป็นข้อเสื่อมเสีย
ขยันมีเมียจริง
พ่อถูกพม่าคูเข็นตัวพ่อจำเป็นต้องทำเจ้าอย่ามาพูดปากรำว่าพ่อทำเป็นเปรี้ย
บอกให้กลับเลยพ่อ
กลับ
ไม่อยากปากเมียมากแม่เพราะพ่อมันแก่ แล้วเพลีย
ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นแหละ
คนแก่เพียบ่อยจังวะ
เฮียไม่จริงเลยดิ
แม่เปลวฟ้าได้ฟังแล้วแต่ทางแค่ผั
เร็ว
ว
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหนาสิ
โอ๊ย น่ารำคาญลิเกตัวเนี้ยลูกคอดีจัง
อีเด็กปากกล้ามึงช่างไม่กลัวมาพูดตัวตัวว่าเสียเฮ้ยแม่พูดอะไรอ่ะกันนักอ่ะ
สู้
ช่างไม่รู้จักเกรงใจเฮ้ยก็พ่อของเจ้า
ไม่
ไป
นั่นเขาไม่ไปไม่ต้องมาไกลมาเกลีย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ของเจ้านั้นพ่อเขาไม่รัก
โอ้โหไม่รอเลยไปแล้วเว้ย
ก็ให้รู้จักเสียบ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อ
ไม่ต้องมาคิด
ไปกลับไป
มาปิดมาบังไม่ต้องมานั่งไล่เปี้ย
นี่
เฮ้ยเรื่องผัวกันเมียกัน
รักจนเหนื่อยแล้วเถอะ
เรื่องผัวกันเมีย
พูดไปเลย
กันก็ต้องสัมพันธ์ชูช่วย
สุดยอด
พ่อเองเขาชอบเสียด้วย
ใจเย็นนะ
แม่ขโม
ไม่ไหวแล้ว
ยตัวนี้
หมดลมแล้ว
พอยากเลยได้พระเจ้า
ใจเย็น
พ่อเองก็รับไอเดีย
โอ้โห
เดี๋ยวขาดใจตาย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังเตรียมจะล้มเลยเว้ย
จะบอกว่าพูดไปเลย
ดูแต่ละแม่ เปลวฟ้า
โอ้ย
ลิ้นดีเหลือเกิน
ฉันมีวิชารอบตัวเป็นคนที่ตามใจผัว
กล้า เฮ้ยพากลับบ้านไปเลย
ปากดี
เธอช่างไม่กลัวอ่อนเปรี้ยไอ้ก้าก็เห็นว่าเป็นจริง
สองตัว
ว่าเธอเป็นหญิงรอบจัดเธอทำถึงจุดโฟกัส ไม่จำกัด จำเกีย
กล้า
พอนิ้วกระดิกประตูกระเดิด มันง่ายกว่าเปิด
ทำไม
ฝา เบียร์